Hang out, let's go.
นั่งรถจักรไอน้ำมาไหว้พระ เพื่อให้มีชัยชนะต่ออุปสรรคต่างๆ ที่วัดพิชัยสงคราม เมืองอยุธยา ทริปรถไฟนำเที่ยวขบวนพิเศษด้วยรถจักรไอน้ำใน 6 โอกาสพิเศษแบบเช้าไปเย็นกลับ ซึ่งทางการรถไฟแห่งประเทศไทยได้จัดขบวนรถพิเศษนำเที่ยวด้วยรถจักรไอน้ำขึ้นมาปีละ 6 ทริป สำหรับการเดินทางด้วยรางเหล็กโดยรถจักรไอน้ำในครั้งนี้เป็นเส้นทางกรุงเทพ อยุธยา ซึ่งที่อยุธยาจะมีโบราณสถานต่างๆที่อยู่ไม่ห่างจากสถานีรถไฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลายแห่งเช่นวัดใหญ่ชัยมงคล วัดพนัญเชิงวรวิหาร วัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ วัดพระศรีสรรเพชญ แต่วัดพิชัยสงครามเป็นโบราณสถานที่อยู่ใกล้กับสถานีรถไฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยามากที่สุด จากสถานีรถไฟเดินเท้าไปเพียงประมาณ 300-400 เมตร วัดพิชัยสงคราม วัดพิชัยสงครามเป็นวัดโบราณที่มีมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามีนามปรากฏในราชพงศาวดารว่าวัดพิชัย บางแห่งเขียนว่าวัดพิชัยที่เขียนด้วยสระไอ ชอช้าง ยอยักษ์ และได้เปลี่ยนนามใหม่มาเป็นวัดพิชัยสงครามในช่วงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ประมาณรัชกาลที่ 4 รัชกาลที่ 5 วัดพิชัยสงครามเป็นวัดที่พระยาวชิรปราการ ศิลป์ เจ้าเมืองตากได้ทำการรวมพลกันที่วัดนี้เพื่อที่จะฝ่ากองทัพพม่าข้ามลำน้ำป่าสักไปทางทิศตะวันออกโดยร่วมให้สัตยาธิษฐานต่อพระประธานในพระอุโบสถขอให้เดินทางโดยปลอดภัยกลับมากู้กรุงศรีอยุธยามีชัยชนะต่อข้าศึก ซึ่งในทันใดนั้นก็ได้มีความอัศจรรย์ของสายฝนโปรยปรายลงมาเป็นมหาพิชัยฤกษ์ก่อนออกเดินทางไปมีชัยชนะต่อกองทัพพม่าที่ติดตามโจมตีจนสามารถกอบกู้อิสรภาพมีชัยชนะต่อข้าศึกและได้ปรับดาขึ้นครองราชสมบัติเป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือในนามที่เรารู้จักกันดีคือ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช วัดพิชัยสงครามจึงเป็นวัดที่คนไทยนิยมเดินทางมาไหว้พระ ด้วยความเชื่อว่าจะทำให้มีชัยชนะต่ออุปสรรคต่างๆ ทำบุญให้อาหารปลา วัดพิชัยสงครามอยู่ติดริมแม่น้ำป่าสัก เราจึงสามารถที่จะทำบุญให้อาหารปลากันได้อีกด้วย ทางวัดมีเขตอภัยทานและโป๊ะให้อาหารปลาสำหรับผู้ใจบุญสามารถเดินลงไปให้อาหารปลากันได้ที่แม่น้ำ ร้านส้มตำป้าเล็ก ร้านส้มตำป้าเล็กอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนกับวัดพิชัยสงคราม หลังจากไหว้พระทำบุญกันเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะมาแวะรับประทานกันได้ ที่ร้านนี้บรรยากาศดีและมีอาหารที่อร่อย แนะนำให้มาลองชิมกันดูนะคะ เดินทางกลับด้วยรถจักรไอน้ำ การเดินทางกลับด้วยรถจักรไอน้ำจากสถานีรถไฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะเริ่มออกเดินทางกลับกันในเวลาประมาณ 16:40 น.จากในช่วงเช้าที่เดินทางมาถึงสถานีรถไฟอยุธยาเวลา 10:20 น.ซึ่งจะมีเวลาไปท่องเที่ยวกันได้ประมาณ 6 ชั่วโมงกว่าเล็กน้อยก่อนที่จะกลับมาขึ้นรถไฟ การเดินทางกลับก็จะได้สัมผัสบรรยากาศยามเย็นและช่วงค่ำ โปรดกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สำหรับรายละเอียดของทริปรถไฟนำเที่ยวขบวนพิเศษด้วยรถจักรไอน้ำใน 6 โอกาสพิเศษแบบเช้าไปเย็นกลับท่านสามารถรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคลิป One Day Trip นั่งรถจักรไอน้ำขบวนพิเศษนำเที่ยวในโอกาสพิเศษมีเพียงปีละ 6 ทริป ได้จากลิงก์ด้านบนในขณะนี้ และวิธีการจองตั๋วรถไฟแบบออนไลน์ด้วยระบบ D-Ticket ทั้ง mobile application SRT D-Ticket ในสมาร์ทโฟน และจากเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านทางเว็บไซต์ D-Ticket เราก็ได้จัดทำคลิปแนะนำวิธีการไว้ให้ท่านแล้ว โดยเข้ารับชมได้จากลิงก์ด้านบนนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชม โปรดอย่าลืมกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ